มันหมดยุคนี้ไปแล้ว บิ๊กตู่สมัยเป็นผบ.ทบ.ยิ่งใหญ่เนี่ยเพราะมึงสั่งทหารแอนแอนทีเดียวก็จบยึดอำนาจได้เลยครับแต่ตอนนี้เอาดิยึดอำนาจเนี่ย ยึดได้เลยตอนนี้จะรักษาเก้าอี้ตัวเองรอดหรือเปล่าโดนเด็กแม่งท้าทายนะร้องเพลงไล่ทุกวันเนี่ย ยุคนี้มันไม่ใช่ยุคของคุณแล้ว ใช่ไหมครับ นั้นยอมแพ้เลยครับ คุณไม่มีทางสู้เด็กได้ ใช่ไหมครับ ดังนั้นวันนี้หมดเวลาแล้วที่ผบ.ทบ.จะต้องยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินนะครับ ไม่มีใครก็ยอมคุณปฏิวัติแล้ว นะครับไม่มีใครก็ยอมคุณปฏิวัติแล้วครับ คุณลองไปดิครับวันนี้ทั่วโลกเขาไม่เอาแล้วเด็กรุ่นใหม่มันไม่ยอมอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ นั้นควรจะเรียกนะถ้าเกิดใครยังมางี่เง่าวุ่นวายการเมืองเรียกไอ้เบื้อก นะครับ ทำไมคนยังคิดว่าจะล้มเจ้านะ ถ้าคุณจะล้มเจ้านะครับ มันไม่ใช่ไปล้มไม่ได้นะครับ วันนี้ทุกคนมีสิทธิ์นะหลายคนผมเชื่อว่า คุณใน ช่วงหนึ่งของชีวิตคุณก็เคยคิดจะล้มเจ้าเหมือนกัน คุณจะโกหกผมดีกว่า นะครับ แต่การล้มเจ้าไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะคุณต้อง ป๊อกเด้ง รอบวงครับ นะคุณป๊อกเก้ารอบวงหลายๆรอบนะคุณมีสิทธิ์ที่จะล้มเจ้าได้นะครับ แต่ถ้าคุณป๊อกมั่งไอ้คนนั้นบอดไอ้นี่นะ เจ้าแม่งไม่มีทางตายครับ ไอ้พวกที่คิดจะล้มเจ้านะมึงปัญญาอ่อนไอ้ชิบหายนะครับ นะ เห็นไหม ใครจะไปล้มเจ้าได้ครับ นะ ไม่งั้นเขาจะเป็นเจ้าได้ไงล่ะใช่ไหมครับ นะมึงมีเงินหน้าตักนิดเดียวมาเป็นเจ้าแม่งเจอลูกพระลูกเจ้าบล็อกเด้งสามขาเองก็ล่วงแล้วไอ้เหี้ยนะสามเด้ง นะครับไอ้นี่ป๊อกไอ้นี่สามเด้งเก้าแต้มสามเด้งโอ้โหไอ้เหี้ย ล่วงไหมครับหน้าตักไม่พอใช่ไหมครับ ดังนั้นคนที่จะเป็นเจ้าก็ต้องแข็งแรง ใช่ไหมครับงั้นมึงไม่ต้องไปเสือกไปคิดไปปกป้องเจ้านะครับ นะมึงจะมาเปิดขาบวยขึ้นมาเพื่อจะช่วยเจ้ามึงช่วยไม่ได้หรอกครับเวลาเจ้าขาลงเนี่ยครับมันไหลเลยนะ เห็นไหมคุณเคยเล่นป๊อกเด้งไหมครับ นั้นคุณลองคิดดูนะครับเจ้าเนี่ยครับ แม่งหนึ่ง กูมีข้างหลังเฮ้ยช่วงนี้กูแม่งโดนป๊อกเด้งรอบวงบ่อยๆมึง เพิ่มขาเนี่ย ใช่ไหมเพิ่มขาเอา ขอเปิดขาบ๊วยมือบ๊วยหนึ่งมือใช่ไหมครับนี่ก็ลงกันใหญ่เลยใช่ไหมเพื่ออะไรเพื่อนั้น แล้วคนในวงเนี่ยมีคนเป็นคนของเจ้าฮะ พอแม่งเฮ้ยเจ้าแม่งนั้นกูอาจจะถอนมือออกเพื่อให้ สลับดวงใช่ไหมครับ เห็นไหม การล้มเจ้าไม่ใช่เรื่องง่ายเลิกพูดทันทีครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมาก เห็นไหม <laughs> ผมเคยเป็นเจ้านะครับ ตอนไปทอดกฐินวัดพระบาทน้ำพุนะครับ บนรถทัวร์นะครับ 20,000 นะครับ แม่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ หมดตูดเลยครับถูกล้มครับผมเคยเป็นเจ้าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับนะวันนั้นไปทอดกฐิน ก็เลยมีความคิดว่าอ่ะ ไหนๆก็ละเอาเขาเรียกเอาพี่มาร์คเป็นเจ้าให้หน่อยครับ วันนี้ไม่มีขาดเจ้ามือ เอาผมเป็นเจ้ากันครับ 20,000 แม่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพอแล้วเฮียกูเลิกแล้วพวกมึงไปไปไปกูไม่เอาแล้ว นี่คือเรื่องจริงนะใครไปทอดกฐินกับผมตอนนั้นเห็นไหมว่า 20,000 แม่งครึ่งชั่วโมงอะแม่งโอ้โหมึงป๊อกกันรอบวงครับ แล้วเราเป็นเพศเจ้าประเภทแบบตามใจลูกบ้านเลยนะครับ คือมึงจะหดขาเพิ่มขานะครับไอ้สัตว์ขาไหนบอดแม่งแทงอยู่แล้ว10 บาท นะครับขาไหนป๊อกบ่อยๆแม่งฝากไอ้สัตว์เป็นพันเลยนะโดนที3เด้ง นะผมก็ไม่ได้อั้นด้วยนะครับแต่ขาไหนบอดแม่งแทง ขานี้มึงปล่อยไว้นะแทงแม่ง10 บาทพอ20 บาทก็พอขานี้เลี้ยงไว้นะ ถึงแล้วรู้ขานี้โดนแดกตลอดมันก็แทงอยู่20ขานี้แดกแม่งฝากกันนะครับครึ่งชั่วโมงครับ 20,000 หมดเลยครับนะ เอาตกลงพอนะครับเรื่องล้มเจ้าเลิกคิดนะครับ เจ้าจะล้มต้องล้มในตัวเจ้าเองครับ อย่างเจ้าอย่างผมนะครับเพราะผมไม่ระวังตัวครับ ผมก็เลยล้มครับ <laughs> นอกเรื่อง เอาเนี่ยคุณมาขัดผมเลยลืมเลยครับในวันนี้พูดถึงเรื่องอะไรครับถึงไหนแล้ววะครับ เรื่องการบริหารประเทศต่อนะครับ ค่านิยมหลายอย่างครับที่มันถูกปลูกฝังมาในประเทศนี้นะ ให้ประเทศเราเนี่ยนะคนเขาเรียกไปนะกะลาแลนด์บ้าง นะครับ ดัดจริตแลนด์บ้างใช่ไหมครับ นะ มันคือความจริงนะแต่วันนี้นะครับเด็กๆกำลังจะเปลี่ยน นะครับ วันนี้คุณเห็นไหมว่าในอดีต นะครับม็อบในสมัยโบราณเนี่ยแม่งวันนี้เด็กมันไม่เอามาใช้เลยนะครับ ใช่ไหมครับ เด็กแม่งไม่เอามาใช้เลยครับ แม่งโผล่กันตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ นะครับ สมัยคนโบราณเนี่ยจะคุยแต่เรื่องหมากรุกใช่ไหมครับ มีขุนมีโคน ใช่ไหมครับ มีขุนมีโคน มีเบี้ยมีม้ามีเรือใช่ไหมครับนั่นคือการเล่นหมากรุกของคนโบราณ นะครับเบี้ยคุณอยู่เต็มกระดานถ้าขุนคุณโดนกินก็แพ้ ต่อให้มีเบี้ยเต็มกระดานใช่ไหมครับ นั้นเด็กวันนี้นะครับมันไม่มีขุนให้คุณอ่ะคุณจะไปทำอะไรมันได้นะครับ มันเป็นม็อบที่ไม่มีแกนนำ เห็นไหมครับ มึงกินขุนมันไปกี่ขุนแล้วมันก็ไม่หมดอ่ะเอาดิ จับเข้าเรือนจำไปเท่าไหร่นะและยิ่งทำให้รัฐบาลแพ้ด้วยนะคุณรู้ไหมครับ เพราะว่าตกลงว่าใครกันแน่ว่าที่แม่งเป็นแกนนำอ่ะยิ่งจับแม่งก็ยิ่งงอกอ่ะ เห็นไหมครับ นั้นคุณจะสู้กับเด็กได้ไงอ่ะวันนี้ เด็กมันไม่เล่นหมากรุกกับคุณอ่ะ เด็กแม่งไม่ได้เล่นหมากล้อมเลยนะตอนนี้นะ เด็กแม่งเล่นเกมคอมพิวเตอร์ <laughs> ใช่ไหม ดูครับเดี๋ยวนี้นะเกมคอมพิวเตอร์แม่งนะผมโอ้โหมันมีการวางแผนวางกลยุทธ์มีเกมออนไลน์แม่งขโมยของอะไรแบบนะครับ เด็กพวกนี้นะ แม่งเอาเกมอ่ะ มันเอาเกมมาเล่นกับคุณอ่ะ คุณไม่ต้องไปตามหาว่าใครเป็นเจ้า มึงไปหาว่าใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ดีกว่าง่ายกว่าไหมไอ้เหี้ยจะมาตามหาว่าใครอยู่เบื้องหลังนะมึงก็ยัดขี้อยู่คนคนเดียวนะตอนนี้นะ วันนี้นะมันไม่ได้เป็นสมัยม็อบโบราณแล้ว นะครับ มึงต้องไปตั้งเซิร์ฟเวอร์แล้ววันนี้ใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ นะมึงมานั่งหาว่าใครเป็นเบื้องหลังนะ ใครเป็นท่อน้ำเลี้ยงมึงแพ้ นะครับ มึงไม่มีทางตามเด็กพวกนี้มันทัน นะครับเด็กพวกนี้มันเล่นเกมกันโอ้โหมันวางกลยุทธ์ นะครับการเคลื่อนย้ายกำลังพล นะครับผมดูนะเอ๋แม่งมันมายังไงวะผมยังตามมันไม่ได้ผมไอ้พวกนี้มันทำไม เขาใช้เทคโนโลยี นะครับนั้นคุณจะคิดจะมารบกับเด็กพวกนี้นะไม่มีประโยชน์แล้วครับ แล้วการที่คุณไปจับแกนนำก็นะ คุณยิ่งปิดกั้นการเจรจานะ แกนนำไม่อยู่มึงจะคุยกับใครตอนนี้ มึงก็ต้องไล่จับไปเรื่อยๆไล่จับไปเรื่อยๆ นะผมไม่รู้ว่าการปล่อยตัวครั้งนี้นะ แม่งเป็นแผนหรือเปล่า เพราะในกระบวนสันดานคนพวกนี้นะมันไม่มีทางเลยที่จะรุ่มมารวย มันคิดอย่างเดียวมันจะเอาชนะด้วยกำลัง มันถึงใช้วิธีการล้อมจับล้อมปราบ แล้วคุณเห็นสันดานมันไหมครับมันเอาน้ำฉีดใส่เด็กอ่ะ นี่คือความทมิฬหินชาติ เขาชุมนุมกันอย่างสงบ โดยปราศจากอาวุธแต่เมื่อเอาน้ำส้นตีนอะไรไปฉีดใส่เขาอ่ะ จิตใจมันชั่วช้าไหม นะรับไม่ได้เลยกับความเหี้ยความระยำนะไอคนที่ออกคำสั่งนะครับมึงเหี้ยมากนะครับ นะมึงจะอ้างนะครับ มึงจะอ้างว่าเป็นสากลสากลส้นตีนอะไรไอ้เย็ดแม่จนป่านนี้ยังไม่รู้ว่าน้ำนั่นคือน้ำอะไรอ่ะ ใช่ไหมครับ คือแม่งเหี้ยมากไงคือมึงอำมหิตมามึงยังไม่รู้น้ำที่มึงฉี่ใส่เขาคือน้ำอะไรอ่ะ นะครับ แล้วไอ้คนพวกนี้ไว้ใจไม่ได้ นะครับวันไหนพวกเด็กชนะต้องลากคอยพวกนี้มาลงโทษนะครับ คือมึงอำมหิตเกินมากนะครับ กริยาส่อสถุนครับผมเป็นคนสถุนครับผมไม่ใช่คนดี ผมไม่เคยบอกแล้วว่าผมเป็นคนดีนะครับ ฉะนั้นคุณอย่าคาดหวัง จากผมเลยครับฟังแล้วก็นะครับถ้าไม่ชอบก็ออกไปอย่าฟัง ใช่ไหมครับ ผมบอกแล้วว่าตรงนี้นะครับผมไม่ชอบความดัดจริต นะครับถ้าคุณชอบความดัดจริตก็ไปนะครับ ผมไม่ชอบความดัดจริตผมไม่ชอบเสแสร้ง ผมเป็นคนดิบคนเถื่อนครับ ผมไม่ได้เกิดในตระกูล ไฮโซครับ ผมเป็นเด็กชายแดน นะครับงั้นถ้าคุณคาดหวังความสุภาพเรียบร้อยผมคุณน่าจะมาผิดที่นะครับ ผมเกลียดความดัดจริต นะครับ นะ ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับมึงอ้างความเป็นสากลสากลส้นตีนอะไรนะครับน้ำอะไรนะครับ ตอบสิครับจนป่านนี้ยังไม่มีใครรู้เรื่องน้ำที่มึงฉีดแต่เด็กคือน้ำอะไร แล้วมึงเหี้ยมากมึงไม่รู้เลยว่าในนั้นมันมีเด็ก เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยถึงเวลามึงตั้งแถวมาเดินเคาะกระบองปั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 งมานับ1 2 3ให้เวลา3 นาทีฉีดน้ำใส่ฉีดสีใส่ เพราะจิตใจมึงอำมหิตไงมึงไม่ใช่คน เห็นไหมครับ นะดังนั้นถ้ากูมีอำนาจวาสนาเมื่อไหร่นะกูจะล้างแค้นให้เด็กพวกนี้กูจะลากคอมึงมาด้วยนะจะบอกให้นะ และกูไม่ใช่คนที่จะมานั่งโลกสวยให้อภัยกันนะครับ ถ้ามึงเหี้ยมึงก็ต้องโดนลงโทษ มึงบอกไม่อันตรายมึงเอาไปอาบให้กูดูถ้ามึงบอกไม่อันตรายมึงอาบให้กูดูหน่อยได้ไหม ดังนั้นมึงเหี้ยกูต้องเหี้ยกว่าดิครับ ดังนั้นผมไม่ชอบความเสแสร้งหน้าที่มึงคือดูแลประชาชนไม่ใช่หน้าที่ทำร้ายประชาชน นะครับหลักสากลพ่อมึงเด้ไอ้เหี้ยน้ำอะไรจนป่านนี้ยังไม่รู้เลย ผ่านมากี่วันแล้วมีใครรู้ว่ามันใช้น้ำอะไรฉีด สากลก็ทำกันแบบนี้แหละครับ เขามาประชุมโดยสงบ แค่นี้มันก็ประจานความเหี้ยไปทั่วโลกแล้ว คุณไม่เหมาะที่จะเป็นคนที่มาดูแลประชาชน เพราะจิตใจมึงอำมหิตเกินมนุษย์ คุณต้องรักประชาชนให้มากๆ เพราะเงินเดือนที่พวกมึงแดกกันอยู่นี่มันมาจากประชาชนมันเงินของประชาชนเขา ดังนั้นอย่ามาพูดว่าเป็นสากลนะครับ สากลส้นตีนเลยนะครับใช่ไหมครับ กูโกรธแค้นแทนเด็กๆวันนี้กูอยู่ข้างเด็กเต็มตัวแล้วกูรู้ว่าพวกมึงแม่งไม่เหมาะที่จะมาเป็นชนชั้นปกครอง เพราะมึงมันอำมหิตผิดมนุษย์ มึงเก่งแต่คนไทยทำไมมึงไม่ไปเก่งกับชาวโลกมั่ง ทำไมมึงไม่ไปเอาชนะเขาด้วย เรื่องเศรษฐกิจ กูเห็นมึงเก่งแต่กับคนไทยส้นตีน มึงเคยทำประเทศเจริญขึ้นบ้างไหม มึงเคยปราบยาเสพติดไหม มึงเคยจัดการกับข้าราชการที่ข่มเหงรังแกประชาชนไหม ตำรวจข่มขู่รีดไถมึงเคยจัดการไหม มึงไม่เคยทำเลยไอ้เหี้ยแต่กับประชาชนมึงเก่งจังเลยอ่ะ นั้นกูไม่มีทางที่จะเคารพคนอย่างพวกมึง ดังนั้นอย่ามาคาดหวังผมว่าจะสุภาพ ผมเป็นมุมแบบนี้แหละ นะครับ มึงทำนั้นกูยังจำภาพได้แต่ติดตา นะครับ มึงไปฉีดน้ำใส่เขาทำไม มึงฉีดน้ำใส่เขาทำไมมึงตอบกูหน่อยดิ แล้ววันนี้มึงก็เห็นว่า พอมึงแค่รดน้ำมาเขาก็เผ่นกันแล้วอ่ะ ใช่ไหมวันนี้รถฉีดน้ำมึงไม่มีโอกาสได้ใช้อีกแล้วล่ะจะบอกให้ นะครับ รถฉีดน้ำนี่มึงจะมีโอกาสได้ใช้แล้วกับม็อบครั้งนี้ แค่แม่ง จุดพลุปุ๊บทุกคนสลายตัวเลยนั่นคือสัญญาณของการเลิกประชุมนุมเพราะรถฉีดน้ำมาเขาไม่ต้องการให้ใครบาดเจ็บ นะครับ เขาไม่ต้องการให้ใครต้องได้รับความระคายเคืองผิวหนังจากน้ำส้นตีนที่มึงนำมาประเคนให้ แต่พวกมึงครับแค่ประชาชนไม่เห็นด้วยมึงก็กล้าที่จะใช้กำลังครับมึงจับคนไปขังคุก นี่คือกติกาสากลใช่ไหม คนหนึ่งก็ชู3 นิ้วกูขอชูนิ้วเดียวได้ไหม นะครับ นั้นถ้าใครโลกสวยกรุณาป้ายหน้านะครับป้ายนี้ โลกนี่มีแต่ความจริง นะครับเด็กๆวันนี้นะครับ เขาต่อสู้เพื่ออนาคตของเขา คุณกำลังขโมยอนาคตเขา คุณกำลังผูกขาดความเป็นเจ้าของประเทศ นะครับ ถ้ามึงคิดว่าเขาจะยอมแพ้มึงนะครับ มึงคิดผิดมึงคิดว่าเขาจะเหนื่อยมึงคิดผิดครับ นะ ในกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับมีแฟนพันธุ์แท้อยู่ส่วนหนึ่ง การที่เขาย้ายที่ไปแต่ละที่ต่างๆมันก็มีคนในละแวกนั้นมาร่วมกับเขาอีกส่วนหนึ่ง ไอ้พวกตามไม่ไหวก็ไม่ตามนะครับ มึงคิดว่าเขาจะเหนื่อยนะครับ แล้วเขาจะหมดแรงไปเองมึงฝันเลยนะครับไม่มีทางครับ มันมีจะหนักขึ้นหนักขึ้น นะครับแล้วท้ายสุดนะครับวันหนึ่งนะพี่น้องต่างจังหวัดที่นั่งดูการถ่ายทอดทุกวันนะครับทนไม่ไหวแล้วจะออกมาช่วยเด็ก นะครับถ้ามึงยังคิดที่จะใช้ sniper หรือกระสุนยางนะครับ มึงจะไม่มีแผ่นดินอยู่ นะครับ นะฉะนั้นมึงเลิกบ้าอำนาจครับวันนี้โลกมันไม่ได้อยู่อย่างเดียวดายแล้วครับ สายตาชาวโลกกำลังจับจ้องอยู่ นะครับ เห็นไหมตอนนี้นะครับหลายๆคนกำลัง ในมหาลัยในต่างจังหวัดนะครับ ทุกคนลุกขึ้นมานะครับแล้วลองคิดดูถ้าทุกคนดาหน้ามาที่กรุงเทพมันจะเกิดอะไรขึ้น